ทุกคนวันนี้ เราจะมา จัดโหลจุ่มไปให้เพื่อนกันก็คือเพื่อนมันบอกว่าอยากได้โหลจุ่ม ก็คือมันจะพึ่งกูไปถึงไหนก่อน อ่าขอแนะนำตัวไปด้วยแล้วก็เล่าไปด้วยเลยกัน ก็คือ สวัสดีเราชื่ออิงชื่อจริงเราขอไม่บอกนะ ส่วนเราอะ ส่วนเราอยู่ป สามทับสอง เราอยู่ปสามทับสอง เรื่องนะ เหมือนเหมือนจะทำของหายอ๋ออยู่ในนั้น ลืม แล้ว เราอะ อยู่โรงเรียนวัดสุนทร โอ๊ยติด พันกันหมด โอเค เราอยู่โรงเรียนวัดสุนทรแล้วเรา แล้วปีนี้เราก็ยัง ผลสอบเราก็ยังไม่ออกแต่ใส่รองเท้าไม่ต้องบอกใส่รองเท้าก็ได้เนาะเออกิฟไม่ต้องอันใส่ไม่ได้ เออ เอาไหนดีทุกคน กิฟออกค่ะ อันนี้ใส่ได้อยู่ คือมันบอกให้จัดโหลให้อ่ะแล้วคือเราเป็นคนที่แบบ ไม่เคยทำโหลจุ่มไงแล้วมันบอกให้ทำไปให้อ่ะ มันจะจ่ายเราประมาณ หลายบาทอยู่อ่ะประมาณค่าขนมของพี่ป หก เราก็เลยจะใส่ไปจุกๆนี่กำไลแล้วก็พวกนี้ อันนี้เป็นต่างหูนะ อันนี้เป็นแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันบอกว่ามันจะไปเจาะหู เออ จะหมดแหละ เอาไว้ไปเลยแล้วกัน อันนี้ขอไปให้ แล้วก็อันนี้แหวนแหวนแหวนเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว แหวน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  เออไอ้เหี้ย ตกใจหมดมา โอ้ย เสร็จแล้ว เราไปรอดูคลิปเพื่อนกูได้เลย บ๊ายบาย แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่เราจะมารีวิวอะไรคอยติดตามกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะเราเพิ่งทำได้สองคลิปรวมกับคลิปนี้ไปด้วยเป็นสองคลิป ฝากติดตามเราเรื่อยๆเลยนะเราจะมาทำคลิปกันเรื่อยๆแล้วก็จะมีโทรศัพท์แม่โทรศัพท์เราแล้วก็โทรศัพท์แม่อีก แล้วก็โทร แล้วก็โทรศัพท์เราแล้วก็โทรศัพท์ พ่อก็คือเครื่องนี้แหละเพิ่งทำได้สองคลิปนะพอติดตามเราด้วยนะบ๊ายบาย กดใจด้วย